สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีรวมทั้งพี่น้องทางเหนือด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะเป็นโปรแกรมในการฉีดยาในลำไยรุ่น 5 เดือนกับอีก 20 วันนะครับ หรือที่เราพูดกันก็คือรุ่น เม็ดในดำนะครับ รุ่นนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วของการ ขยายผลนะครับ อีกประมาณ 1 เดือนเราก็จะเก็บเกี่ยวกันแล้วเพราะฉะนั้นสูตรปุ๋ยยา มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะ บอกพี่น้องเกษตรกร เป็นลำดับลำดับไปนะครับ สำหรับปุ๋ยยาและเคมีภัณฑ์ที่เราจะใช้ในช่วงเม็ดในดำหรือช่วงขยายผลสร้างเนื้อนะครับเพิ่มความหวานเพิ่มสีสันนะครับ สวนของเราก็จะใช้ปุ๋ยสูตร7 13 34นะครับ ปริมาณ2กิโล นะครับแล้วก็ ปุ๋ยยา อันลำดับต่อไปก็จะเป็น โบโลแคลครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมใช้ของกิฟฟรีนนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าตัวเนี้ยคุ้มค่าที่สุดแล้วสำหรับ แคลเซียมโบรอน EDTA คีเลตนะครับเพราะว่าใช้ได้ถึง 3 ถัง1,000 ลิตรกับอีกครึ่งหนึ่ง ก็เลยแล้วก็เป็นคีเลตด้วยซึ่งหาซื้อยากมากก็จะมีของกิฟฟรีนนี่แหละที่ผมใช้ แล้วรู้สึกประทับใจ ก็แนะนำครับสำหรับโบโลแคลครับ แล้วก็ ตัวต่อมาลืมบอกไปครับตัวนี้ผมก็ยังคงใช้300 กรัมเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ริเบอร์พัทครับ อันนี้เป็นธาตุอาหารรองเสริมนะครับ ก็เป็นพวกแมงกานีสเหล็ก ทองแดงสังกะสีโบรอนนะครับ เป็นธาตุอาหารรองเสริมอันนี้ช่วยในเรื่องของสีสันแล้วก็ ความสวยงาม นะครับเพราะว่าช่วงนี้ มันจะ ต้องทำผิวให้สวยแล้วนะครับ ส่วนโบโลแคลคุณสมบัติของเขา ช่วงนี้ที่เราใส่โบโลแคลลงไปเพราะว่า เราต้องการผนังเซลล์ที่ยืดหยุ่นครับเพราะว่า ตอนเนี้ย ลำไยเขาจะโตเอาโตเอาโตเอา หมายถึงว่าเรามองตอนเช้าขนาดหนึ่งตอนเย็นผ่านไป หรือรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งผ่านไป มันใหญ่มากขึ้นผิดหูผิดตาเลยครับเพราะฉะนั้นเราต้องการให้ผนังเซลล์เปลือกเขาเนี่ยยืดหยุ่นเหมือนลูกโป่งนะครับ ขยายเซลล์มากที่สุด แบบไม่แตก ก็ พี่น้อง เกษตรกรถ้า ใช้แคลเซียมดีๆ มันก็จะ ขยายเซลล์จนถึงเปลือกบางเป็นกระดาษเลยครับ ถึงระดับนั้นได้เลย นะครับ ไม่แตก อันนี้คือโปโลแคลนี่ทำได้ ต่อมาครับเป็น ยาลามั้งครับ ตัวนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับ โพพิแนบ โพพิแนบ ผมใช้1 กิโลต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับ เป็นยา กลุ่มสัมผัสเหมือนกันครับ โพพิแนบ ข้อดีของมันก็คือว่าใน ตัวสารโพพิแนบมันจะมี อนุมูลของซิงค์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้2เด้ง ก็คือ1เราได้ ปฏิกิริยาในการทำลายเชื้อราแล้วก็ยังได้ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งก็คือซิงค์นะครับ พอ ซิงค์มีบทบาทอะไรณตอนนี้ ก็ต้องบอกว่าซิงค์ มีส่วนบทบาทใน ถ้าในช่วงขยายลูกมันจะมี ส่วนหนึ่งที่เราเรียกกันว่า ปั๊มโปรตอน ถ้าพี่น้อง สังเกต พืชผักผลไม้อื่นที่มันโตไวๆอย่างเช่น แตงกวา นะครับพี่น้องไปสังเกตดูได้ วันหนึ่ง ลูกเท่านี้ลูกเท่าปลายนิ้วชี้ พอเช้าอีกวันหนึ่ง ลูกเท่านี้แล้วใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นภายใน ชั่วข้ามคืน หน่วยนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของ การขยายเซลล์ มันจะมีหน่วยหนึ่งในเซลล์พืชนั่นก็คือปั๊มโปรตอน ปั๊มโปรตอนทำหน้าที่ให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนเอาลมไปสูบมันเลยครับ เขาถึงเรียกปั๊ม คราวนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆในหลักการของปั๊มโปรตอนแบบคร่าวๆก็คือ มันจะมีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าฮอร์โมนออกซินฮอร์โมนออกซินเนี่ย มันจะไปกระตุ้น หน่วยที่เล็กที่สุด ของเซลล์พืชก็คือปั๊มโปรตอน เวลาพืชสังเคราะห์แสงเขาจะได้CHO CHO คืออะไร C ก็คือคาร์บอน H ก็คือไฮโดรเจน O ก็คือออกซิเจน ไอตัวกลางเนี่ยแหละครับคือโปรตอน เวลาเขาขยายลูกครับเขาก็จะสูบโปรตอนออก นะครับ แล้วก็ ใส่แคลเซียมเข้าไปแทน ผนังเซลล์ก็ถึงแข็งแรงถ้าไม่มีการสูบโปรตอนออกเปลือกเขาจะแตกมันถึงขยายออกขยายเอาขยายเอาขยายเอา มันเพราะฉะนั้นซิงค์ มันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนออกซิน แล้วฮอร์โมนออกซินก็จะไปกระตุ้น ระบบที่ชื่อว่าปั๊มโปรตอนอีกทีหนึ่ง เห็นชัดๆเลยก็พวก ฟักแฟงแตงกวาครับที่ว่ามันใหญ่เร็วใหญ่เร็วมากภายในค่ำคืน นะครับส่วนลำไยมันก็จะช่วงเนี้ยปั๊มโปรตอนจะทำงานอย่างเร็วขึ้นละครับ วันนี้กับพรุ่งนี้มาดูลำไยก็จะไซส์ ต่างกันโตบึบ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 เลยนะครับนี่คือประโยชน์ของซิงค์เพราะฉะนั้นการใช้โพพีแนบในช่วงนี้เราจะได้ ประโยชน์2เด้งครับ แล้วก็ ช่วงนี้เรายังคงต้องรักษาความเขียวของพืชครับเพราะว่าความเขียวของพืชก็คือ ครัวของต้นไม้นะครับเพราะว่าปั๊มโปรตอนจะเกิดได้ ใบพืชก็ต้องสีเขียวเพราะว่า ฮอร์โมนออกซินมันจะเกิดได้มันก็ต้องใช้พลังงานเพราะฉะนั้น ถ้าใบไม้สีเขียวการ ขยายลูกมันก็จะทำได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่แมกนีเซียมไปด้วยนะครับ ผมก็เลือกใช้ของ ไม่แพงครับพันทิปครับ อันนี้กระติกละ170 บาท ก็ใช้ได้ถึง5ถังพันลิตรนะครับ ครัวของพืช มีเยอะ สังเคราะห์อาหารได้เยอะขึ้น CHO ก็เกิดขึ้นเยอะขึ้นแล้วกระบวนการปั๊มโปรตอนก็มากขึ้น ไปตามลำดับนะครับ สุดท้ายจะเป็นเกี่ยวกับยาฆ่าแมลงนะครับ ผมใช้2ตัวคู่กันครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก่อนไทมีท็อกแซมครับ อันนี้ก็กำจัดเพี้ยนะครับเก่งเพี้ย เป็นยาดูดซึมสัมผัสกินตาย นะครับ แล้วเป็นที่สำคัญก็เป็นยาที่มีราคาค่อนข้างถูกในท้องตลาดนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็บูโฟเฟซินตัวนี้ยาน็อกยาสัมผัสกินตายนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นบูโฟเฟซินครับ ผมใช้ประจำใช้ทุกครั้งเพราะว่าเป็นการ ประหยัดต้นทุนเพราะว่าเมื่อคุมไข่แล้วการฉีดยาเราก็ ไม่ต้องฉีดทุกอาทิตย์ครับมันเป็นยาคุมไข่เพราะฉะนั้น ฉีดแค่2 สัปดาห์ครั้งพอ อันนี้ค่าตัวแม่ บูโฟเฟซินคุมไข่ ผลที่ได้มาก็คือเราฉีดยาแค่2 อาทิตย์ครั้งก็เพียงพอแล้วครับนี่คือเทคนิคการทำลำไยที่ลดต้นทุนลงมาได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว สุดท้ายก็ยังมียาจับใบครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับใช้ยี่ห้อดีๆหน่อย สำหรับวันนี้ก็จะมี เทคนิคดีๆเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องดีๆก็ วันนี้ก็ คงมี ทริคดีๆมาฝากกันเท่านี้ก่อนจากกันก็พี่น้องที่เข้ามารับชม คลิปของเราก็ขอขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับก็จะมีสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ